พี่น้องเอ้ย
อีหยังล่ะ
อย่างดีอย่างงามเลยคอนกรีตอย่างดีพี่น้องอย่างหนาอย่างรู
โอ้โห โอ้โห เป็น โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นตาเหลือใจแท้เจ้า
มันนอนได้ได้นี่นอนได้ได้นี่โอ
โอ้ยอยาอยาอ้ยาอยาโอ้ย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 
ย เนาะ
สิคัดเงินสิคัดของเงินแม่ไปซื้อกะแลมกินบ่คือคัดจังซั่น
ว้ายอีหลีแล้วอีหลีแล้วอุ้ยคักแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งทางสองข้างนี่สแตนเลสล้วนๆเลย
บ่แต่สแตนเลสอ้ายคือบ่หายคือบ่เสียไปไส
ฮะ
สแตนเลสคือยังอยู่คือเก่าคือบ่หายคือบ่เสียไปไส
ไผสิเอา
ห่วย
เนี่ยมันมีทุกอย่างไผสิเอาบ่มีไผเอาเพราะว่านี่แหละ
จังว่า โอ้
ประเทศที่กำลังพัฒนาเขาเอิ้นน่ะ
โอ้โห
มันบ่มีขี้ลักบักจกดอก
โอ้โอ้ไอ้ทองข้อยคือ
สุดยอดค่อยเห็นสะพานลอยตัวนี้นะโอ้โห
เจ้าคือสิเหลือใจคักแท้
อึ้งเลย เลือใจแห้งอีดี
อืม
ยังบ่พอนี่หลอดไฟหั่นนะคือใส่หลายแท้กะดอ
โอ
ใส่หลอดสองหลอดก็พอต
้ เอาอ้ายโอ้ยคือสิบ่เพิ่นเพิ่นต้องเฮ็ดให้ดีเด้อ้าย
ิ มันก็มันก็ดีเกินไปนี่แหม่
เออ นั่นนั่น บ่าวลาวถึงกับจมเนี่ย
ข้อยอยากได้ดิอยากได้ดิ
บ่าวลาวถึงกับพร่ำเพ้ออยากจะได้พี่น้องเอ้ยนะจะออนซ่อนบ่อ้ายออนซ่อนบ่
อ่อนซ้อนแห้ง
นี่แหละคือสิ่งที่ประเทศไทยทำเพื่อประชาชน
แม่น โอ้พี่น้องเอ้ย
ว่า
บ่าวทองมาเห็นแล้วก็ แบบ บ่เคยขึ้นจักเทื่อได้สะพานลอยที่ว่า
โอ้โห
มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรข้ามได้พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นที่เทื่อแรกแล้วก็เป็นต่างจังหวัดนำเด้นี่
จังซี่อ้ายที่แรกข้อยสงสัยเนี่ยเอ๊ะสะพานมอเตอร์ไซค์ขึ้นเพิ่นคือสิให้คนขึ้นเนาะข้อยก็บ่กล้าขึ้นเด้
เออแม่น
แต่ข้อยมาเห็นทางคนย่างขึ้นข้อยเลยกล้าขึ้นมา
เออ มันมีทางคนย่างขึ้นมานำ
อ้าย แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ไผใช้ล่ะคือบ่เห็นมีรถขึ้นมาคือบ่เห็นมีคนขึ้นมา
ตอนนี้บ่
แม่น
บ่ตอนนี้เขาเจ้ายังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่
อ๋อ
อันนี้ฮะก็โอ้ยบัดนี้พูดแล้วคนเดินกับพูดแล้วเที่ยงหรือว่าตอนเขาเจ้าเลิกงานพูดแล้วจังสิมีคนเออ
จังซั่นเนาะจังซั่นเนาะ เอ้าจะมาเบิ่งจังซี่นี่อ้ายข้อยถามเจ้าหน่อยเด้อมาเจ้าย่างมาพี่มาย่างมาพี่
อ่ะ
ข้อยสิถามเจ้าแหน่ เจ้ามาเบิ่งจังซี่เจ้าชื่นชมจังซี่เจ้าบ่ย้านคนบ้านเดียวกันว่าเจ้า ด่าพ่อแม่ตัวเองบ่ชื่นชมประเทศไทย
อ้าว ค่อยมาเบิ่งค่อยมาเห็นความสวยความงามความแตกต่างก็สิว่าค่อยด่าพ่อด่าแม่มันบ่แม่นเด้มันคนละอย่างคนละเรื่องกันเด้
เนาะ
อันนี้ก็มาถ่ายทำมาไอ้ถ่ายทอดหรือว่า มารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งแบบเป็นอ่า แนวทางการรับชมแค่นั้นแหละ
โอ้ จังซั่นเนาะอ้ายเนาะ
เออแม่น โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอด
อืม สุดยอดมากสุดยอดบ่ บ่าวทองกับเพิ่นอิจฉาเด้เพิ่นอยากได้เพิ่นอยากได้แฮงเนาะ
อิจฉาแห้งอีหลี
เจ้าถ่ายรูปไปได้หลายเด้ออ้ายเด้อ
ฮะ
ถ่ายรูปไปได้หลายเด้อ
โอ้ยคือว่าแล้วเขาสิไปอวด
ไปอวดไผ
ว้ายอวดไผก็อย่าเลย
โอ้โหก็สิว่าเจ้าคือขี้หน้ามักอวดแท้